ใส่เลยครับ โอ้สุดยอดครับ เตะกันอร่อยไปเลยครับท่านผู้ชมงี้ฝรั่งเจอเนี่ยตาย พรุ่งนี้ต่อยกับฝรั่งนะครับโอ้โห เตะให้ตายไปข้างเลยครับ ได้นับไหมปกติเคยเตะสูงสุดกี่ครั้ง เคยไหม ไม่เคยแล้วบนเวทีเตะเบิ้ลจริงๆกี่ครั้งอะ
สองครั้ง
สองครั้งฮะแต่ก็เอาแบบ นะ
ครับ
ล่วง ชกไม่กี่ปีแล้วครับ
ปีครับ
10 ปีแล้วนะตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่5 ขวบครับ
ตั้งแต่5 ขวบใช่ไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับกว่านักมวยแต่ละคนจะก้าวขึ้นมาได้เงินเยอะๆอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยรู้จักมั้งไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นเรื่องดีครับท่านผู้ชมงั้นเขาบอกว่าเป็นคนไทยมีโอกาส ศิลปะป้องกันตัวของไทยเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมคือสุดยอดแล้วไม่อย่างนั้นต่างชาติจะไม่บินข้ามน้ำข้ามทะเลเราจะสังเกตนะครับว่าถ้าพูดถึงบราซิล ลองพูดถึงบอล นี่บราซิเลียนครับท่านผู้ชมถึง2คนเลยแล้วนี่คือ เด็กจีนครับท่านผู้ชม Can you speak English? No. นี่ฮาวโอเค <laughs> คือเป็นคนจีนครับท่านผู้ชมมาอยู่นานหรือยังครับครู เพิ่งมาอยู่ใช่ไหมครับแล้วทางนี้ ฝรั่งเศส Are you français?
Français.
Oh, français. Comment allez-vous?
Bien, bien.
Ah, yeah, très bien, merci.
Merci.
เป็นมวยไทยต่อยกับญี่ปุ่น ไปต่อยกับประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่พิกัด
47ครับ
47 ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าการที่เรานั้น ฝึกซ้อมอย่างดีเต็มที่ศิลปะมวยไทยจะเผยแพร่ชื่อเสียงให้กับคนไทยไปทั่วโลกครับนี่คือการซ้อมในค่ายพุ่มพันธุ์ม่วงครับ อีกสักหน่อย